อ่ะนะครับ ปัญหาเทียน่านะครับ เอ้ยเทียน่านะครับ วิ่งไม่ออกนะครับปั๊มติ๊กแรงดันตกนะครับ นี่ฮะอ้าวเปิด นี่เห็นไหมครับ แตกครับผม สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กเช่นเคยครับผมมาพบกับเจ้านิสสันเทียร่านะครับคันนี้ J32 นะครับคันนี้ลูกค้ามาด้วยอาการรถอืดวิ่งไม่ออกนะครับ กินน้ำมันนะครับคันนี้ ก็ ตอนนี้ก็เช็คเบื้องต้นนะครับ ตรวจเช็คแล้วเรียบร้อยนะครับ ก็คือตัว ปั๊มติ๊กนะครับ แรงดัน ไม่ถึงนะครับ จับ แรงดันไม่ถึงนะครับต้องเอาด้ามคันแข็งมาหนึ่ง เดี๋ยวเราถอดออกมาก่อนนะครับ ว่า <coughs> เป็นเพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวเครื่องมือให้ช่างก่อน เอา คันนี้นะครับ อาการเบื้องต้นที่มาก็คือ รถมีอาการอืดเหยียบแล้วก็อืดนะครับรถวิ่งไม่ออกนะครับ ดูจากค่า O2 นะครับ ตัวที่1แล้วก็ตัวที่2แล้วนะครับ ค่ามัน เพี้ยนๆหน่อยนึงเหมือนน้ำมันบางนะครับ อาการคือ น้ำมันบางนะครับคันนี้ก็คือเดี๋ยวดู ตัวเช็คดูแล้วว่าเบื้องต้นนะครับ ก็คือปั๊มติ๊กมัน แรงดันมันน้อยเกินไปนะครับเอามืออุดสายอยู่นะครับ ก็คืออาจจะมีการร้าวหรือมีอาการ แตกของตัวเสื้อปั๊มติ๊กหรือไม่ก็ปั๊มติ๊กมีปัญหานะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ ทีมงานถอดปั๊มติ๊กออกมาเดี๋ยวมาดูกันนะครับคันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยน หัวเทียนใหม่นะครับ เพราะแอร์โฟก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวรอ ถอดเช็คอีกหนึ่งรอบแล้วมาดูกันนะครับ ว่ามีจุดไหนที่ต้องเปลี่ยนบ้างนะครับ ในรายการอาการรถอืดกินน้ำมันนะครับคันนี้นิสสันเทียน่า J32 นะครับ อ่ะ นะครับ ปัญหาเทียน่านะครับ เอ้ยเทียน่านะครับ วิ่งไม่ออกนะครับปั๊มติ๊กแรงดันตกนะครับ นี่ฮะอ้าวเปิด นี่เห็นไหมครับ แตกครับผม อ่ะส่งงานครับนิสสันเทียน่านะครับคันนี้ อาการรถอืดวิ่งไม่ออกนะครับ วัดรอบขึ้นช้านะครับ อันนี้ก็นี่ฮะอันนี้ก็โอ้ไฟเตือนน้ำมันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยได้อยู่นิดหน่อยอ่ะ นะครับนี่ฮะกลับมาพุ่งจวดจัดฟาดบึ้มเหมือนเดิมนะครับ กับเจ้า นิสสันเทียน่านะครับ J32 นะครับ อาการ อืดนะครับ วิ่งไม่ออกนะครับ อยู่ดีๆก็ รถไม่มีกำลังนะครับ ก็ไปแจ้งนู่นนี่นั่นนะครับ ว่าเกียร์คงเกียร์พังนะอ๋อก็ว่ากันไปแล้วแต่นะครับ ก็มาหาเราก็รับครบจบที่นี่กับผมช่างบิ๊กครับ ก็คือสรุปคันนี้นะครับ ตัวเสื้อปั๊มติ๊กแตกนะครับ ตัวกรองนะครับ กรองเบนซินตัวนี้จะมีเป็นพลาสติกนะครับ อยู่ในถังนะครับ ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ใช้ไปสักพักก็มีการกรอบมีการแตกนะครับ ก็ ถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยนนะครับ การ service นะครับ ก็คือปั๊มติ๊กแตกแล้วก็ทำให้ตัวกรองนะครับ แตกแล้วก็ทำให้แรงดันในตัว ล่างหัวฉีดนะครับ แรงดันตกนะครับ ก็รถไม่มีกำลัง รับครบจบที่นี่ครับผม เหมือนเดิมซ่อมรถคือเก่าพี่น้อง แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป คลิปนี้ก็สวัสดีครับ